นี่ได้ที่พักแล้วเป็นกระโจม สองหลัง หลังนี้อลิจังกับปู่กับย่าหลังโน้น เสือน้อย กับพี่ภูมิพี่พี โอเคครับ
ใส่ถุงหิ้วมาด้วยดีกว่า
ที่พัก เป็นกระโจมครับผมข้างในเป็น นอนได้สี่ห้าคนหกคนได้ นี่ปู่กับอลิจังกับพ่อกับแม่อลิจังแมบหยอง พักอยู่นี่ ส่วนพี่ภูมิพี่พีพี่เสือน้อยอยู่โน่นกับพ่อกับแม่ ทางโน้นก็ดนตรีกำลัง เช็คชาวเสียงอยู่ ที่พักบนยอดเขาครับผม เดี๋ยวเย็นๆจะถ่ายบรรยากาศให้ดูโอเค เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน ไปดูบรรยากาศข้างในว่ามีเป็นเป็นยังไง นี่ข้างในนี่ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง ครึ่งครับผม ดู มีวงดนตรีด้วย บรรยากาศ มีแขกนั่งย่างหมูกระทะ ยามเย็นๆแดดอ่อนๆแดดร่มลมตกแล้วครับผม
สับปะรดจืด
ดูบรรยากาศ ที่พักตอนเย็นวันนี้วันหยุด
กำลังจะอ้าปากกินเลย ไม่กินละ กำลังจะอ้าปากกัดไก่เลย
ทางนี้ก็ทีมงานพรหมรุ่งเรือง เครื่องขมักเขม้นในการย่าง
นายอะ ถ้าพี่ถือดูมันเลอะเห็นไหมเห็นไหม เอาไม้เอาไม้ใช้นี่ทำไม อืม
โอเค เช้าแล้วตะวันจะขึ้นแล้วลูก ดีจัง นี่ไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นก่อน เช้าวันใหม่ ดูพระอาทิตย์ขึ้นดีฝ่า มีวงดนตรีสดเมื่อคืนไม่ได้ถ่าย กลัวติดลิขสิทธิ์ นู่นมาแล้วพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว กำลังจะทอแสง ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศยามเช้า เขา โอเค เราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ
อย่าดึง
นี่เราถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้ว
อย่าดึง ใส่หมวกไง
นี่นี่คุณย่าหันมานี่ดิ หันมาทางนี้หน่อย นี่ไงเสียงดังเออ เออ ที่เสือน้อยยังไม่ตื่นเลยนี่มาหาว มาหาวตอนเช้านี่เออนี่เห็นไหมพระอาทิตย์ สวยงาม วันนี้ไม่มีหมอกเลยวะเนาะ
ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
หรือว่ามันมีลมวะ เขาว่าหมอกมันถ้าลมแล้วมันไม่มีหมอก
โชว์อะไรเหรอฮะ
หุบเขาข้างล่าง
เปียกเลย
มีที่พักมีหล่นเขา ลงไปทางนี้ไม่ได้หรอกนี่รถตก
เขาไอ้นี่เนาะ
ไม่มีใครลงหรอกนี่
มันเป็นเขาจับจองเขาผมเนาะ
อืม
ไม่มีโฉนดที่ให้ทำมาหากินได้
ใช่
ใครมีปัญญาทำก็ทำไป ความเป็นเขาก็ยังไม่โอ้เขาขึ้นไปทำได้ยังไงเนาะ
นี่บรรยากาศข้างบนครับผมดูบรรยากาศข้างบน
เนี่ยปลูกข้าวเขาปลูกข้าวทีนี้
เพียบเลย ตอนเช้าตอนนี้ก็หกโมงครึ่ง พอดี เช้าวันหยุด
อย่าโยนเด้อ
อย่าโยนอย่าโยน อย่าโยน
สาวแมบหยอง ลูกสาวเดียวของผม channel
หัวก้นไห่ มันอยากหัวก้นไห่กลางคืน
<laughs> โอเค ไปที่พักกันไป เดินลูก มาเร็วมามามา อืม พี่ปุ้งพี่พีพี่เสือน้อยตื่นยังวะ พี่ภูมิพี่พีตื่นยังวะ พี่ภูมิพี่พีตื่นยัง มีของอลิสอยู่นี่ที่นอน ตรงนี้ของพี่ภูมิพี่พีพี่เสือน้อย ขนมปังนะจ๊ะ เธอน้อย เธอน้อย แปรงฟันยัง นี่ขนมปังไหม เอ้ยเอ้ย
แล้วขนมปังอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้ตื่นยัง
ยัง โอเค เจอวิวถ่ายรูปสวยๆแล้ว บนเขาค้อดูวิวข้างนอก ดู มาสุรเอ็ม โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องดูข้างล่าง สวย นี่วันกลับเรานะครับนี่ ขากลับเรา เราก็แวะถ่ายรูปที่รีวิวข้างล่าง
เราจะแวะดูของไหม
โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง ทริปเที่ยวเขาค้อ เพชรบูรณ์ทริปนี้พร้อมครอบครัวพรหม channel ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ติดตามนะครับนะครับเนาะ เจอกันใหม่ทริปหน้าต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ